สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดีแม่ FC ทุกๆหม่องบ่อนครับ สวัสดีพี่น้องทางต่างแดนนำเด้อครับ พี่น้องทางฝั่งลาวนะครับ ตลอดจนพี่น้อง เพื่อนๆนะครับ ที่ร่วมช่องยูทูบนำกัน มื้อนี้มาขุดมันแซงคือเก่าครับ คุณแม่ศรีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
มื้อนี้ซ้ำ
คุณแม่ติ๋มครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้แม่ๆมาหลายคนครับ
นี่หลายคนเด้อค่ะ
มากับบ่าวบอย คุณยายจันก็มา
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณยายจันเกิบขาดคนสวย ขาดแล้วไม่มีเกิบใส่แล้วพี่น้อง
ไม่มีเกิบใส่
เออ เกิบก็บ่มีใส่ ผู้ใดสิบริจาคเกิบบูทกับมา
ใครเห็นดอกก็ติ
เออ เบิ่ง เบิ่ง
อันมันมีหมากมันอยู่แต่
บ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
ครับ แม่จอย เซียนป่าพาเลาะคนสวยนะครับ คุณยายหมอนครับ โอ้ น้องดวนคนสวยครับ
หมอนค่ะ
เออ
สาวหล่
นภัสครับ แม่กิดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ดีอยู่แล้วเขาอมคนละแก่พี่น้องกำลังหาขุมทรัพย์
กำลังหามันเจ้จ้ะ
เออ เออ แม่จอย
หัวหน่อย
แม่จอยทักทายอันเป็นภาษาฝรั่งทางต่างแดนแน่
ทักทายเว้าจังได๋เนาะบัด
หันหน้ามาเบิ่งกล้องกันติล่ะ เอ้า
โอ้ย
Hello ว่าซั่น
Hello
เฮ้ย เขินแล้ว
Hello
Hello my friend ว่า
Hello my friend บ่
บ่ จุ๊บจุ๊บก่อน
Hello my friend.
Hello my friend.
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ โอ้ย จะเป็นไอ้หัว
นี่ หัวแหลกแหกหมานพี่น้องของบ่าวดินครับ นี่ อ๋อ พี่น้อง บ่าวดินพ้อหัวหนึ่ง
เข้าได้ทุกรู
โอ้ หัวงามอยู่พี่น้อง ปาด
ภาษาอะไร
สับซ้ำพี่จอยเอ้ย เบิ่ง
โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่ปากใหญ่นะ
สับซ้ำ หัวหนึ่ง
หัวใหญ่ปากใหญ่เลย
นี่
นี่ ยายจอยเข้ามาหมุนเอาภาพว่ามันหนึ่งเอา
นี่
หมุนหมุน โอ้ย จังไหนจังไหน
ครับ มัน
มันขาด คอยอยู่ลุงยศ
หืม
มันสับ
บ่
นี่ มันยังท้องเจ้าดอก
โอ้ย โอ้ยก็งามอยู่
น้อสับมุนว่ามัน
นั่น
เอออย่าสับเด้อเนาะ
เอออย่าซับอย่าซับ
มันเป็นหัวบ่ลุง
เป็นนั่นเดี๋ยวหัวมัน
นี่บ่ บ่ อย่าสับเด้อเนาะ นั่นๆๆ
กดลงลง
มาบ่บุญ มาสิทาขึ้น ดันมาฮักกันนะจ๊ะ เอานี่มาแต่ใส่ลุงนี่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 
เอาหัวก่อน
เอาหัวนี่ก่อนเนาะ
เออ
นั่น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 
โอ้ยจอยพอแล้วครับจอยพอแล้ว
ใกล้แล้วใกล้
อย่าซับไม่จอยอย่าซับอย่าซับอย่าซับ
บ่สับบ่สับบ่
เออ
จ้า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  จ้าจ้า นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โอ้ยงามคักเว้ย
งามบ่จ้า
งามสวยสวยคนคือคนขุดนั่นแหละ
นี่ค่ะนี่อีกหัวหนึ่งจ้านี่หัวหนึ่ง นั่นสามหัวพี่น้อง
โอ้
โอ้ย
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนนั่นสามหัวเลยค่ะ
สามหัวใส่
จ้า
โอ้อันภาษาอังกฤษมันเขาเอิ้นหยัง
หยังเนาะ
เออ
จ้าสวยงามเนาะค่ะเนาะ
จังใส่พี่น้องทางต่างแดนต่างประเทศฮู้ว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ซ้อมซะก่อน
เออให้ซ้อมก่อนเด้อ
ให้ซ้อมก่อนค่ะให้ลุงซ้อมให้ซะก่อน
เออ
จ้า
สามหัวโอ้สุดยอดครับ
สวยเหมือนคนถ่ายนะคะ
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งต่อไปค่ะว่าสิได้อีกบ่
จ้าโอ้หัวมาดินพลอยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มาเด้อพี่น้องขวัญเอ้ย จับหัวมัน เออว่าสิบ่ได้ขึ้นสิ่งน้ำเขา
ได้50 บาท
มาบ้านว่าสิได้50 20 บาท พี่น้องพี่น้องพี่หัวนึงนี่
พระเอกมาแล้ว
พี่น้องครับ
มาเลย
มาบอยนี่เขานี่โอ้ย
ลุงยศไปแล้ว
ครับ
พี่บอตาเรา
นั่นละตาเรา
น่า
ไอ้โทษนะ
เออใหญ่เลย
บ่ทันได้ซ้ำไก่หำเจ้าของจำ
โอ้ย
นี่ครับ
เรียนอยู่บ่ล่ะว่าเนาะ
ไม่จอยได้แฝดสามบังหันนี่
อันหลานข่อยแฝดข่อยได้แฝดตัวเนาะพี่น้อง
เออ นี่ครับ
ฟังเสียงโซเลกันนะครับผม
โอ้ยสับอีกเลยพี่น้องเอ้ย
กันครับ
พี่หัวข้างบนพี่โอ้ย
พี่แฝดคือกันอ่ะ
ใส่
พี่
เอามาเบิ่งแฝดจังได
ทำผี
จังได
ทำผี
โอ้ยพ่อเป็นแซงครับบัดที่นี่ แม่จ้อยขอพ่อเป็นแซงเลยพุ่นน่ะ
โอ้อีกแล้วครับ ผมกับแฝดสามคือกันนะ
พ่อเป็นแซง <laughs> ผมเป็นแน่ โอ้ยหัวอดหน่อยในถอน นี่
เอา
นี่สองหัว ใจเย็นได้ไหมยายหมอน
มันจะมีหมอ
เออ เออ
เพราะว่า
เออ
สู้กับขูดตีว่องกว้างๆบ่เป็นบ่ ว่าฉันก็บอกมาเลย มองหัน นั่นมันนี่บ่
โอ้ยสับพี่น้องโอ้ย
เป็นข้าน ตัว
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งปาดหัวนี่อาจอย
โอ้ย
ปาดหัวใหญ่คือเล่านี่
สับ
กูล่ะ
สับสับ
แต่
ใหญ่อีหลีได้บ่ตัวได้น่ะ ความเล่าอยู่
เออ
ไง
ซ้ำแล้วบ่ฮะนี่
ซ้ำแล้วบ่บัดนี้
ซ้ำแล้วมาดึงขวดออกมานี่ครับ
โอ้ยผลหัวหนึ่งพี่น้องข้างใน
บุกเดียวอยู่
นี่ครับ
ข้างในข้างในครับ
นั่น หัวแบบสวยเลยพี่น้อง สวยๆเลยครับ พ่อ
อ้าวมัน
โอ้ย
เอาดินพอแซงหนึ่ง
เป็นว่าไอ้
มันสิมีหัวมันบ่หรอบ้าบอยโอ้ย
ฮะ
สมซื้อมันแซงพี่น้องบางเนี่ย
มาหลายเส้น
โอ้ สมซื้อมันแซงครับ เบิ่ง พูดนะ เบิ่งว่าบอย
ปาเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
เป็นปุ่มแต่อันมันอันนั้นนะ
ฟังไว้ฟังไว้
ปุ่มสวยๆ
อู้หัวนี่แม่
เป็นปุ่มแต่ไม่มีหัว
หัวนี่อีหยังนี่ พี่น้อง มีหัวนึงครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมา
มาดินขวดขึ้นมาแล้วครับ
ว่าทางเงานี่ก็จะมี
เนาะ
นี่
เฮ็ดต่อข่อยแม่ข่อยเมื่อยล่ะ เอาแม่
โอ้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 
เมื่อคืนนี่ไปเบิ่งยายไล่
นี่หัวหนึ่งครับ
ย่างก็ไปพ่อยายพันธุ์
โอ้พี่น้อง
อยู่เตียงแรกเจ้างาบ
พ่ออีกแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ำไม่ใช่ค่ำรถเลาะนั่นบอก
ไม่ยายพันธุ์ไม่ยายพันธุ์
เอาแล้วตายแล้วตัวละ
เออ มานี่ไม่เจหนึ่งเบิดล่ะ
ปาดหัวนี่
โอ้ยายพัน
ปาดหัวนี่ เปิดพี่จี หัวไงนึง
แบ่งแน่
โอ
แบ่งค้รึ่งแล้วบ่
ย
ไปแบ่งครึ่งแล้วบ่แบ่งนะ
นี่ครับ
เอาหนึ่งกระตานั่น
โอ้ยไงดอก
คนมันแอะโดนโดนไปตักกัน
ว่ามันจุดเด่น
พอแล้วครับหัวแบบงามเลยครับ
เอ้าปืนมันลงสามหัวสี่หัวติดกัน
คุณแม่หนูคนสวยเจอแล้วครับ ผูกแขนให้อีแม่แน่มาแต่โดนๆเข้าไปพ่อ
แต่ละเกียสูตร <laughs> เอามา
ป้าบอยเบิ่งหัวเข้าแม่หนูบอยป้าบอย
เอามา หยังขาด
สองอันเลย
สองอันแบบสวยเลย
มันมักลงจังสี่
ฮะเดี๋ยวจะแม่
โอ้แบบสวยครับ
มันไม่สวยเลยมันกระปุดกระบิด
อุ้มลุ่มเลย
แม่โทษนะครับ
ว้ายกระปอม
ใช่
แล่นไปผุนไปผุนเอาแมวเอาไปก้อย
โอ้ย
มานี่เมนูครับ เมนูพอมันใหญ่อีกแล้วครับ
แม่ควัดแม่
มันใหญ่สองหัว
ป้าผู้ใดมาว่าหมาบอยหมายศอยู่นี่
นั่น
มาน้ำเจ้าก็สิว่าหมาเจ้าตัว
นั่นเร็ว หมาบอยหมายศมาสั่น
โอ้ออกมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล
นั
ว่
นสวยๆเลยครับ
หมาจอยบ่มา
อุ้ยบางเนี่ย
หมาจอยบ่
มันนี่มา <laughs> มันนี่หมาจอยบ่มาบ่ มันถือกลุ่มที่ไหนเมื่อวานนี่
บ่แม่น
แม่หนูมือละเพิ่นได้มันหัวบักใหญ่นึงครับ
ถ้าเบิ่งคนแม่ที่คนมัน
นี่เพิ่งมาหอดครับแม่ ครับ
ก็นั่งตัก
คุณแม่หนูนะครับ
ป้าข่อยไป
หมาด่วนบ่ให้แล่นเด้มันแล่นมาหมาด่วนก็แล่นอ้อมไปทางวัด มันก็หยุดบาด
เสียงสนวะ
นี่บาวดินพอแล้วครับ น่า
หัวมันเกี่ยง
เห็นเป็นดาว่าบ่ไปเบิ่งหน่อย บ้านก็เลยแล่นไป
ไปพวกเข้าใจกัน
ไอ้พวกเขาตาย
ห้องของหน้าเขาสอบกันนะ
เขาเนี่ยกลุ่มดู
กลมันครับพี่น้องครับ
เห็นมันเหม็นเด้อไทยเด้อ
อันนี้มันนี่
เดี๋ยวปลา
พอแล้ว
มีอีกท่านหนึ่ง
ถามเลยนะคะคุณ
ทะลุเราบ่
เห็น
นี่ดิ คือนี่
นี่จะเอาของมาหนีไม่สี
ของเราบ่
งามอยู่ซับแล้ว
โอ้ยยัง
โอ้ย
ที่บ่ได้มาของกาก
แม่สีเอ้ยหัวบักไงหนึ่ง
ขาด
ใช่
จังสันหัวงามงามเด้ล่ะ
ใส่เบิ่งดีดีดี
หัวแบบผิวเกลี้ยงๆนะ
เห็นจังไหน
ขาดเลย
โมเห็นแมนโมมีเขี้ยลง
อย่าว่ากันเด้อ
แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ
แล้วเดี๋ยวจับมันมาแต่ใส่
อุ้ยอันนี้ก็หัวหน่อยๆคออีหยัง
นี่ ก็อีหยัง
ให้ดี
โอ้ยผีหัวหนึ่งซับอีกแล้ว
ปลายมันบ่เอาบ่นั่น
บัว
เอามาตีล่ะบุ้ยหวานเอาก็ดอก โอ้ยของ
ปลาปลายบักใหญ่หนึ่ง
เนาะ
เออมันแตก
บ่เอาซ้ำนี่เอาซ้ำไปเอามา
ของแซ่บมันอยู่ก้นมันนี่ตัว
โอ้
ครับอีกเหรออุ้ยสองเปียงไปหนึ่ง
มันแตกแล้วแม่ตัวนี้มันแตกตัวโดนแล้ว
เนี่ย
ล่ะจับดิน
หัวบักใหญ่หนึ่ง
หนึ่งเปื่อยไว้ไว้
มือบ้านนี่บ่ของบ้านนี่บ่มัน
ที่แม่คือว่าเป็นแต่ว่าได้หย่ำเนี่ย
เบิดแล้วเจ้า
หอมขึ้นอย่างนี้
หนึ่งข้าวเดียวเท่านั้นไปแห้ง
เห็นแล้วบ่ เอาคักๆเบิ่งมันหัวหน่อยบ่จักบัด หัวใหญ่สับหมดแล้ว
พอแล้วบ่ไม่จอย
โอ้โหหัวย่างมึงไง หัวมันแซงไว้ใส่
นี่
ใช่สิ
เมียนควมแล้วอีก
งามอยู่
หัวมันหมุนตำอยู่ไข่
นั่นๆลงหันเห็นบ่ ลงหัน
ติดพะโล
เพื่อนคาดมันบ่ไม่จอยใหญ่ๆนั่น
เห็นบ่จะว่า
เบิดศาสตร์คาดมัน
รสชาติบ่
อีหลีเหงามันตัวนั้น
เอาวันตี
เหงา
ปาดเงามันขึ้นมาอยู่เลิกแท้
จาก
ฟังไว้เลย
ปลามันเลย
ปาดเงามันก็คักตัวนั้น
เงามันก็เลิก
ตัวอีกหัวมันอยู่ข้างล่าง
หัวมันที่ใส่
อยู่หันหลา
ขาดหมด
เป็นจังไดแม่
มันบ่เห็นหยัง
มีอยู่มันนั่นมันมีอยู่มันหัวน้อย
หัวน้อย
อย่างหัวอย่าง
มันสิเหี่ยนี่นะกระตา
ฮะ บ่ได้สองหัวนะหัวมัน
ก้นถิ่มหมด
เออมันงามอยู่ อย่าใจสับห้ามซับห้ามซับ
สับโลดสับเลย
เอาว่ามันถึกแล้วบ่บ่
บ่ถือ
บ่ บ่แม่น
คือเป็นแห้ง
มันแตกเองนั่น
โอ้ยจักอยู่สูงได้เจใด
มันหนาวมันหนาว
1 2 3 1 2 3
มันได้แหง
หยังบ่พอขี้ม
นั่น
โอ้หัวใหญ่ไม่จอยงามงาม กูล่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
เอาไม่จอยเอา ห้ามซับดิห้ามซับ
จ้าจ้าบ่ซับดอกบ่ซับดอก
เครื่องอ่ะเออ
ที่บ่
เออเออเออ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
บุ้งเงินสองหัวข้างล่างอยู่หันก็มีอยู่หันก็มี
ขอว่าอยู่นำกันเลยนี่
แม่นออกมา
รุ่นปานขอทองคำแล้วพี่นี่
สับตรงเครื่องจ้ะเหรอ งัดตรงเครื่องลงมาจ้ะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียวก่อนมันบ่เห็นหู มันมืด
ดึงไว้สั่นหัวได้ก็ได้
นี่บ่
แม่นว่าสับเครื่องฟังสีไหมฟัง
ทางไหนทางไหน
ขีดินเออก้อนนั่น
นี่บ่
ขีดินก้อน
ออกแล้ว
ไปลึกก็จะ
ออกไปลูก
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ฆ่ากันอยู่ ฆ่ากันอยู่
นั่นดี
อ๋อนี่
มันมีหัวอีกอยู่นั่นเด็กติ่งหนึ่งลงหันโอ้งามอยู่
บ่ได้สับมันขึ้นเองๆอยู่
งามเนาะ
งาม
จ้ะนี่
สวยงาม
หัวหน่อยอีกหัวนั่นเร็ว
ก็งามอยู่มันก็กลม
โปะเสไปทางไหนเนาะแม่สี
ค่ะ
ครับ
ด้านหนึ่งด้านสอง
เออหัวอ่านหลอดบ่ได้
งามครับ
เออ
โอ้มือนี้ว่าดินก็ได้ ท่อหนึ่งอยู่ครับ
เดี๋ยวสิพา
นี่ของบ่าวดินครับ
มันก็จะผ่าน
หัวซับหัวบ่ซับครับพี่น้องผมนะ ของบ่าวดินได้ ครับของบ่าวบอยก็ได้ครับของแม่จอยก็ได้พ่อหนึ่งครับ สาวดินกับบ่าวบอยสิกสิกลับแล้วครับ ฝากติดตามคลิปนี้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์แน่ ตลอดจนพี่น้องทาง Facebook นะครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สาวแม่อีสานพาเลาะ ฝากช่องแม่จอยนำเด้อครับ แม่จอย แม่จอยเซียนป่าพาเลาะครับ ขอไปเยี่ยมบ้านแม่จอยนี่เด้อ ให้กำลังใจเพิ่นนะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติครับ และไปเยี่ยมบ้านแม่ศรีนี่เด้อครับ <laughs> บ่มีหน่อยครับ
คันไล่ออกจากกองมรดกแล้ว มาขุดมันดูหลาย
ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อาจจะบ่ได้เอายาใส่หูมันบ่
บ่แล้ว
มันยังหู
มัดอยู่ไส